สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ The Macho
The Macho ผู้ชายมีสไตล์ที่พอมีสตังค์ครับผม
ช่วงนี้ก็เรียกว่ายังเป็นช่วงที่
ครับ
หลายๆคนยังถูกกักตัวอยู่ ยังไม่ได้ออกไปสังสรรค์นอกบ้าน
ยังอยู่ในกรอบของตัวเองอยู่นะ
ผับบาร์ก็ยังไม่เปิดดี
เริ่ม ปลดล็อกแล้วแต่ว่ายังมีเงื่อนไข
ยังไม่เต็มร้อยอ่ะ ถึงเปิดแล้วเนี่ยบางที่เนี่ยไปคนก็ยังหลงเหลงอยู่อ่ะ
ใช่ๆก็ไม่มีใครกล้าเสี่ยงนะ
เปลี่ยนสไตล์การเที่ยวของหลายๆคนมากหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยอยากไปเที่ยวพรุ่งนี้เพื่อแบบไปเจอคนใหม่ๆเจออะไรอย่างนี้
ครับผม สานสัมพันธ์นะ
กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย เทรนด์ของคนเนี่ยเริ่มมาหาแฟนจากการ นัดเดทออนไลน์ผ่าน app ผ่านอะไรต่างๆ
ผ่าน app ต่างๆ
และก็ app ที่มีชื่อเสียง app หนึ่งรู้จัก app อะไรบ้าง
พวก WeChat ก่อน
โอ้นึกว่ากะจะบอกว่า
โยนขวดโยนขวด
BeeTalk ก่อนเลย
เฮ้ยไม่
รู้เลยนิสัยใจคอเป็นคนยังไง
<laughs> มี BeeTalk มีอะไรโอ้โหกาเกาอย่างเงี้ยเหรอ
เพิร์ด
เพิร์ด98
<laughs>
ทันปะล่ะทันปะล่ะ ICQ
โอ้โห
โอ้ยนัด
คลิปแม่งโคตรเลโทร
<laughs> อันนี้
ที่ดังๆก็จะมี Tinder Bumble Scout ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้คนเนี่ยเริ่มเทรนมาหาคู่ผ่าน
เบิล
app กัน
ใช่
ง่ายๆด้วยความที่มันได้เจอคนใหม่ๆเยอะอะมันสะดวกอะปัดซ้ายปัดขวาอะไรเงี้ยแค่เนี้ย
สานสัมพันธ์ match กัน matching กัน
match กันก็แบบค่อยคุยกันต่อไม่ match ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยวันนี้ The Macho ก็เลยเฮ้ยเราควรจะมาทำคลิปว่าเรามาพูดเรื่อง step ในการแบบว่า จีบกันผ่าน Tinder ดีกว่า
เอาเป็น Tinder กันยอดฮิต ยอดฮิตนะ
แต่จริงๆคือพื้นฐานเนี่ยของ app พวกนี้มันจะคล้ายๆกัน
ครับผม
คือเราแบบถ้าถูกใจ match ก็
จบ
คุยกันดังนั้นเนี่ย Tinder เราถือว่าเอา Tinder เป็นตัวกลางๆแล้วกันเพราะว่า app หลายๆ app เนี่ยมันก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก Tinder
ครับผม
แล้วก็เรามีข้อมูลบางส่วนที่เป็นทีมงานของ Tinder เนี่ยเขาแบบเคยแบบบอกข้อมูลพวกนี้มาด้วย
อ๋อ
จะมีหลักพวกสถิติจาก Tinder ก็เลยเอามาคุยเรื่อง Tinder กันดีกว่า
ใช่งั้นก็วันนี้หัวข้อวันนี้คือสเต็ปเทพเล่น Tinder นั่นเองสเต็ปแรกนะขั้นแรกเลยเนี่ย การที่เราจะเล่น app Tinder พวกนี้เนี่ยมันต้องมีการลงภาพของเรา
เริ่มที่การสร้างโปรไฟล์
สร้างโปรไฟล์ก่อนแล้วกัน
จริงๆแล้วการสร้างโปรไฟล์แม่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะเพราะว่า app พวกนี้พื้นฐานแรกเลยไอ้ความรู้สึกแรกที่จะเจอกันคือหน้าตาเพราะว่าก่อนที่เราจะดูอย่างอื่นแม่ง
ครับผม
Tinder แม่งให้ความสำคัญกับรูปมาก
ใช่รูปแรก
ดังนั้นเขาบอกว่ารูปแรกเนี่ยเป็นรูปที่สำคัญที่สุดดังนั้นเราควรเลือกรูปที่
ใช่ คิดว่าเราดูดีนะ
มันเป็นตัวตนเราด้วยนะไม่ใช่ดูดีอย่างเดียวนะแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าแบบเซอร์แต่เสือกแบบใส่สูทในภาพนี้แม่งดูดีว่ะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตอนที่คุยไปสักระยะหนึ่งมันดูแบบเอ้ยมันไม่ใช่ว่ะไลฟ์สไตล์แม่งไม่ตรง
มัน มัน ต้องเป็นตัวตนเราก่อน
หลักสถิติของทีมงาน Tinder ที่เผยออกมาเนี่ยเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยที่ใช้รูปโปรไฟล์แรกเป็นรูปแบบว่าเหมือนแบบท่องเที่ยวมีกิจกรรมที่แบบว่าผาดโผนหน่อยอ่ะจะได้รับความสนใจมากจะได้รับการปัดขวามากหน่อย
ครับผม ดูเขาเรียกว่ามันมีอะไรดูมีอะไรให้น่าค้นหา
ดู เป็นผู้ชายที่แบบน่าสนใจอ่ะคือ
ใช่
อาจจะเป็นคนแบบว่าชอบกิจกรรมออกไปข้างนอกชอบแบบขี่มอเตอร์ไซค์
ปีนผา
ปีนผาอะไรเงี้ย
ว่ายน้ำอะไรก็แล้วแต่
เอ้ยอย่าคิดว่าผู้ชายรักการผจญภัยจะได้รับความสนใจอย่างเดียวนะเขาบอกว่าอีกสถิติหนึ่งก็คือผู้ชายที่ถ่ายรูปคู่กับสัตว์เลี้ยงเลย
ครับผม ดูอบอุ่นอ่อนโยน
ได้รับความสนใจถ่ายรูปคู่กับแมวอะไรเงี้ย
แล้วก็พิมพ์แคปชั่นว่าน้อง
น้อง
<laughs> นะ step ต่อไป
อีกข้อหนึ่งสำคัญมาก
เป็นแคปชั่น
แคปชั่น
บรรยาย
คือบางทีเนี่ยผู้หญิงเขาเห็นรูปแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่ารูปมันโดนแล้วนะ
เออ ครับผม
เขาจะเริ่มไปสนใจคืออ่านข้อมูลนิดหน่อย
ใช่
อ่านข้อมูลนิดหน่อยบางทีแบบว่า
ใส่
ข้อมูลถ้าสมมติว่าตั้งใจมาหาแฟนจริงๆนะที่จะตั้งใจเขียนตลกมากนะเว้ย
ครับผม ใช่ เราพิมพ์อย่างเดียวเลยว่าโอนไว จบ
จะได้แฟนอีกแบบหนึ่งนะ
<laughs> ก็แคปชั่นก็คือต้องบรรยายสิ่งที่เราเกี่ยวกับตัวตนของเราแบบว่าชอบรักสัตว์ชอบผจญภัยรักต้นไม้ปลูกผักเลี้ยงปลาอะไรก็ว่าไป
เกี่ยวกับตัวตนของเรา หาคนจริงใจครับไม่ได้มาเล่นๆ
นี่ อะไรอย่างนี้ก็พิมพ์ออกไปเป็นคนแบบนี้
อะไรอย่างงี้ นะ เขาบอกว่าคำบรรยายเนี่ยมันมีผลอย่างหนึ่งคือว่ามันจะทำให้แบบว่า
เออ ครับผม
เขาคนที่แบบแมทกับเราอ่ะเขาสามารถแบบเปิดเรื่องที่คุยกับเราได้
ครับ ง่าย
ง่าย
ถ้าเกิดเปิดมากว้างๆอ่ะรักธรรมชาติกูจะเริ่มยังไงดีวะ
เออ
ธรรมชาติ
<chuckles> รักธรรมชาติ
เออหนู
เที่ยวป่าไหม
ไม่เที่ยว
<chuckles> ไม่แล้วบอกรักธรรมชาติ
รักธรรมชาติไงทุ่งหญ้ามันยากแล้วเห็นไหมไอ้อย่างพี่ปอมมุ้ยจะเขียนแคปชั่นจะเขียนว่าอะไร
ถ้าเขียนแคปชั่นแบบตั้งใจจะแบบหาแฟนจริงนะแบบว่า
ลูกสอง
โอ้โหนี่
หย่าแล้ว
ตั้งใจจะหาแฟนเหรอหรือตั้งใจจะระเบิดบ้านตัวเอง
<laughs> อ่ะสมมติหาแฟน
วันดีคืนดี match เอ้า match เจอเมียเอ้าทำไมเมียมา match ด้วย
<laughs> ไม่ได้ขนาดนั้น
น่ากลัว
เออ
อุ้ยตั้งแต่เป็นพรหมลิขิตมากเลยเนี่ยแต่งงานกันไปรอบแล้วยังมา
เออ
match เจอ
ยังไม่เจออีก
<laughs>
ไอ้ที่ชอบอ่ะต่อไปเมื่อกี้เราเขียนคำบรรยายได้ชัดเจนแล้วรูปภาพชัดเจนแล้วนะกิจกรรมของคุณชัดเจนแล้วลำดับต่อไปก็คือถ้าคุณปัดไปแล้วอย่างที่บอกมาปัดไปแล้วเจอ
เออ เออ อืม
match เลยอ่ะ
สมมุติแมทแล้ว
match แล้วเฮ้ยชอบคนนี้อ่านดูภาพใช่
เออ
กิจกรรมได้แคปชั่นโดน
สิ่งแรกที่เราควรจะทำก็คือทักเข้าไป
เออทักเข้าไป
เออ
เออ
วิธีการทักเนี่ยผู้ชายหลายคนแม่งแบบเหมือนติดนิสัยขี้เกียจอะ
เออ
สวัสดีครับทักครับ
แล้ว มันควรจะแบบทักแล้วมันมีให้เรื่องราวให้ตอบกลับมา
คือมันควรสำรวจเขาว่าเขาชอบอะไรทำอะไร
เขา ก็ดูจากรูปแล้วนี่
เออดูโปรไฟล์เขาแล้ว
ดูจากภาพ กิจกรรมต่างๆแคปชั่นก็แล้วถามดิ
เออ สมมติว่าผู้หญิงเขาแบบว่าไปเที่ยวทะเลแล้วเขาแบบว่าเขียนว่าเอ้ยชอบแบบไปทะเลรักน้ำอะไร
เออ ทักเลย
ควรทักว่าไงครับ
ชายหาดสกปรกไหมครับ
หาดสกปีไหม
<laughs> อันนี้ไม่ได้
<laughs>
เขาตอบกลับมาก็ล้างบ้างนะคะอย่างเงี้ยเหรอ เป็นการตอบกลับแบบ
แล้วก็หายไป
two way ได้ไหม
ไม่คุยกันอีกเลยจบการสนทนา
คุณต้องทักเขาแล้วก็ให้มันมีบทสนทนา two way communication อะตอบกลับมา
เออมันจะทำให้แบบมีเรื่องคุยต่อ
ใช่
ถ้าเหมือนถามแบบเสื้อสวยนะคะ แล้วผู้หญิงตอบค่ะ
อืม ค่ะ
จบแล้วล่ะไม่ต้องคุยกันต่อแล้วแล้วมันบอกว่าซื้อที่ไหนครับอะไรเงี้ยมันจะทำให้เปิดประเด็นให้คุยกันต่อได้เออ
จบแล้วไง เออ เออ ใช่อันนี้ ยี่ห้อนี้ใช่ไหมครับ
เออ
ตอนนั้นผมก็ชอบใส่เหมือนกันเลย
เอออะ
ไม่ใช่
ชอบใส่ชาแนลเหรอคะ
<laughs> เสร็จปุ๊บพอเราทักไปแล้ว ถ้าเกิดเราทักไปแล้วไม่มีการตอบกลับทำไงดีพี่
เอาจริง ๆ นะ
เออ
เราควรจะหยุด
อืม
เราควรจะหยุด ควรจะเลิกจำไอ้บทไอ้สุภาษิตที่ว่าตื๊อเท่านั้นที่ครองโลกไปซะ
อ๋อ
การที่เขาทำ app นี้ขึ้นมาเนี่ย มันทำให้แบบว่าเราสามารถแบบ
ครับผม
เหมือนเลือกเราด้วยแบบในเชิงปริมาณได้อะ
อืม
เราไม่จำเป็นต้องตื้อใครจนแบบมันน่ารำคาญอะเดี๋ยวรู้สึกมันแบบผู้ชายขี้ตื้อมันน่ารำคาญนะ
เหมือน ดูแบบ
เออถ้าสมมติว่าทักเข้าไปครั้งหนึ่งเขาไม่ตอบทักอีกครั้งหนึ่งไม่ตอบสักสองครั้งพอให้โอกาสสองครั้งพอถ้าสองครั้งเขาไม่ตอบหยุดได้ละไม่ต้องแล้วไม่ต้องแบบว่าทักทุกวันส่งรูปไปถ่ายรูปแบบกินข้าวหรือยังครับถ่ายรูปข้าวอาหารเรา
อา ใช่ เออ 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 อา ไม่ได้ ๆ
เขาจะอยากจะถ่ายรูปอาหารหมากลับมา
<laughs>
step ถัดไป
สเต็ปต่อไป
พอทักเสร็จแล้วได้คุยกันสักพักหนึ่งแล้ว
ถูกคอแล้ว เริ่มถูกคอเริ่มแบบ
เริ่มถูกคอ
เฮ้ยแนวเดียวกัน
ล องขยับความสัมพันธ์
อา
ไม่ใช่ขอเป็นแฟนนะ
อา
ขอไลน์
เออ
ปกติแล้วคนเล่น Tinder หรือเล่น app พวกแนวเนี้ย
ครับผม
จริง ๆ แล้วอ่ะมันจะติดนิสัยอย่างหนึ่งคือมันจะปัดไปเรื่อย มันชอบในเชิงปริมาณ
อาไปเรื่อย
บางครั้งทำให้เราคุยกับคนหนึ่งแล้วอ่ะถ้าสมมุติว่าเจอคนที่แบบถูกใจนะ
ใช่ อืม
ลองหยุดคุยกับคนอื่นสักพักหนึ่งให้ความสำคัญกับคนนี้เว้ย
อา
แล้วก็ลองขอไลน์แล้วแบบมันจะทำให้ยืดยาวอ่ะขยับความสัมพันธ์ขอไลน์ดูเฮ้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะตามหลักนะ
ใช่ แต่
อันนี้ฟังคนที่เขาเคยแบบมีประสบการณ์ในการแบบว่าเดทออนไลน์มาเยอะๆเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราคุยสักประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์แล้วเนี่ย
ครับผม เออ
ถ้าแบบเริ่มแบบเชื่อใจกันแล้วเนี่ยมันควรจะนัดเจอหน้ากันนะ
อืม อา
มันจะทำให้ความสัมพันธ์ขยับขึ้นไป ไม่งั้นแบบ
ใช่
คุยกันไปแบบยาว2-3เดือนแล้วแบบไม่ได้เจอไม่ได้อะไรมันก็แบบมันจะหยุดแค่ตรงนั้นมันจะไม่มีเรื่องคุยแล้วอ่ะมันควรนัดเจอกันที่ที่แบบสาธารณะหน่อยเจอกันแล้วแบบดูแบบมันปลอดภัยอ่ะคือทั้งเขาและเราก็ปลอดภัยอะไรเงี้ย
อืม ใช่ สาธารณะเป็นหมู่คณะหน่อย อืม ใช่เขาจะพาเพื่อนมา เราก็พาเพื่อนไป
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่ามันจะมี step บางคนคือเป็นผู้ชายขี้อาย
อา
ผู้ชายขี้อายเวลาแบบไปนัดเจออะไรครั้งแรกมันจะแบบรู้สึกเขินอ่ะผู้หญิงก็มีผู้หญิงที่ขี้อายเขาบอกว่าเอาเพื่อนที่แบบพวกแบบชงเก่งๆอ่ะ
ครับ อืม มีทุกคน มีทุกคน อา เออ
ชงเก่งๆไปบางทีแบบว่า
นั่
เราเดินมา
งทิศตะวันปักเลยนะ
<laughs> ชงโอ้ยเละเทะเลย
<laughs> ไม่ได้คุยด้วย
กอดถังน้ำแข็งเลยอย่างนี้เลยถ้ามีเพื่อนไปเนี่ยมันแบบ
<laughs>
ice breaking อ่ะ
อา
ละลายพฤติกรรมจนทำให้แบบกล้าพูดเพราะคนมันอยู่เยอะๆอะไรเงี้ย
ลายพฤติกรรม บางคนเป็นนะ ใน LINE น่ะเก่ง คุยกันหูดับแล้ว พอเจอหน้ากันแล้ว
เฮ้ยธรรมดาคนเจอกันครั้งแรกจะอย่างนี้แหละ
เออเงียบๆเออ <chuckles> อะไรอย่างงี้ เออ ก็หาตัวชงไป ก็เป็นทิศทางที่ดี
อ่ะ
แล้ววันนี้เรามีจุดประสงค์อะไรต่อไปครับ?
วันนี้ที่เราบอกว่า step ต่างๆเนี่ยในการแบบว่าใช้ในการแบบเหมือนเล่น
ครับ
Tinder แล้วเนี่ย
อืม
เราอยากรู้ว่าผู้หญิงจริงๆที่เขาเล่น Tinder อ่ะ
เออ
ในมุมผู้ชายเรารู้แล้วว่าเราควรจะทำไงป่ะเราอยากรู้ว่าผู้หญิงเวลาเขาปัด
ใช่
Tinder แล้วเนี่ยเขาเลือกเขามองจากอะไรบ้างเป็นอย่างที่เราคุยกันไหม
อืม อ๋อ เออ
เรามาพูดกัน
เออ
สิ่งที่พูดมาทั้งหมดอาจจะแบบตุ้ม
หมดเลยก็ได้เออ
หมดเลย ตัดตรงนี้ไว้เลยไหมไว้เข้า
เออ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผู้หญิงที่เขาเล่น
ครับ
Tinder กันเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างเขามองผู้ชายยังไงบ้าง
อืม
ชอบแบบตี๋ตี๋ อืม
ส่วนสูงส่วนสูง
ส่วนสูงเหรอน่าจะสูงกว่าเราประมาณสักเท่านี้ก็ได้
บิ๊กสูงเท่าไหร่
น้องบิ๊กสูง180ผู้ชายต้องสูงประมาณ196ขึ้น
เป็นนักบาสแน่นอนนะฮะบิ๊กสูงเท่าไหร่ฮะ
162
ผู้ชายควรจะสัก170 170 75
ใช่
ผู้ชายที่แบบว่าจะเป็นแฟนที่เราจะ match ได้ด้วยเนี่ยควรจะเป็นแบบไหน
ต้องแบบชอบฟังเพลง
ชอบฟังเพลง
แนว
แนวแนวคล้ายๆเรา พวกแบบ Post Malone Slot Machine
อ่ะอย่างแรกเลยคือสายฝอค่ะ
สายฝอเป็นฝรั่งฝรั่งสัญชาติไหน
ใช่ อาจจะต้องเป็นฝั่งยุโรปไม่เป็นฝั่งเอเชีย อายุเนี่ยขอเป็นช่วงสัก26 ขึ้นไป ส่วนสูงเป็นคนชอบผู้ชายสูงๆสัก178 up ใช่ อารมณ์แบบซุกซบได้อะไรอย่างเงี้ยคืออย่างแรกที่ลี่จะมองฝรั่งก็คือจากรอยยิ้ม เป็นคนชอบผู้ชายที่รอยยิ้ม บางคนมันจะมีเขาเรียกอะไรเป็นยิ้มที่แบบไอ้เหี้ยโดนแล้วแบบสะกดอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องเป็นผู้ชายที่แบบมีความแบบว่ากิจกรรมจ๋าๆ
กิจกรรมจ๋ากิจกรรมจ๋าๆนี่ยกตัวอย่างกิจกรรมดิ
หน่อย ยกตัวอย่างเช่นบางคนชอบดนตรีก็คือแบบดนตรีแบบ คือเป็นคนที่คลั่งไคล้ในสิ่งที่เขาแบบชอบทำอะไม่ใช่แบบว่า อันนี้อันนี้นิดอันนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือต้องเป็นแบบสายใดก็สายหนึ่งไปเลย
สายไม่เอาชอบแบบว่าลงลึกลงลึก
ต้องเป็นคนที่มี character แบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
สาย deep สาย deep
ก็เคยเล่นนะคะ เมื่อนานมาแล้ว
เล่าหน่อยเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ tinder หน่อย
ตอนนั้นอ่ะมันเหมือนกับว่ามีเพื่อนบอกว่าช่วงนั้นยังโสดอยู่ช่วงนั้นยังโสดอยู่เพื่อนก็บอกประมาณว่าเฮ้ยเคยเห็น app นี้ไหมแล้วพวกเนี้ยลองเข้าไปเล่นดูสิสนุกดีตอนนี้นางคุยกับผู้ชายอยู่สองสามคนอะไรพวกเนี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยแล้ววันนั้นเพื่อนมานอนที่ห้องนางก็เลยโหลดแล้วก็มานั่งสไลด์ดูผู้ชายกัน เออ คือเป็นคนชอบคนที่แบบชอบคนที่มันดูแบบดูเก่งดูฉลาดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ค่อยชอบคนที่แบบขี้อวดมากๆอ่ะมันเราจะเจอเยอะมากบอกว่าถ่ายรูปคู่กับรถสปอร์ตหรือว่าแบบทำตัวให้ดูแพงๆอะไรพวกเนี้ยเรามีความรู้สึกในใจว่าไม่จริงอ่ะมัน fake ไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นสเปคผู้ชายที่ในเรื่องของอายุใช่ไหมจริงๆไม่ซีเรียสนะว่าเขาจะเด็กกว่าหรือจะแก่กว่าแต่ส่วนตัวชอบคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่เราก็เลยจะโฟกัสไปที่คนที่อายุมากกว่าอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าเกิดเขาอายุน้อยกว่าเราแล้วเขาแบบดูเป็นผู้ใหญ่เราก็โอเคนะแต่เราก็ไม่อยากได้คนที่แบบอุ้ยเด็กเกินเด็กเด็กกว่าน้องชายแท้ๆเราอีกอันนี้เราก็เกินไปแล้วพวกเนี้ยก็อาจจะเด็กกว่าเราไม่เกินสัก3 ปี4 ปีอะไรพวกเนี้ยเรายังพอบอกเออเออยังพอรับได้เงี้ยหน้าตาส่วนสูงอะจริงๆชอบผู้ชายสูงเราก็ชอบผู้ชายไปทางขาวเรารู้สึกว่าเขาดูสะอาดดีอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบดูภูมิฐานหน่อยอะไรอย่างนี้
คนนี้โอเคไหม
ไม่
ไม่โอเค
ไม่เห็นหน้า
ไม่เห็นหน้า
แล้วก็แบบรูปเขาแบบ ไม่ได้คือมันแบบเวลามันเห็นรูปมันต้องแบบความประทับใจแรกอะ คนนี้ ก็พอโอเค
ตามสูตรทุกอย่างเลยมีรูปถ่ายรูปหมาเลย
ตามสูตร
ก็เฉยๆนะ
เออ
เพราะว่า app แบบเนี้ยมันก็แบบบางคนเขาก็ใช้เพื่อจุดประสงค์แบบนี้
อืม แอนโทนี
ทรงได้ทรงได้อะมีความแบบว่าเป็นผู้ชายรักสัตว์หน่อยๆอ่ะเป็นมีดูมีกิจกรรมอ่ะดูเป็นคนชอบขี่มงขี่ม้าอะไรหรือเปล่า
เออ อืม นี่เขา based in Seoul เลยนะ
อ่ะขอดูข้างในหน่อยอันนี้โทมัสโทมัส
อ่ะคนนี้โอเคไหม
เออดูน่ารัก
คนนี้โอใช่ไหม
คนนี้โอ
ดูแบบหน้าตาน่ารัก
ใช่
เออ
ดูมีกิจกรรมดิ
เอออ่ะ
อ้าว match ด้วย
เออ
เนี่ย
เอาทักเลยทักเลย
อ่ะลองทักหน่อยฮะ
ทักเลย
นี้28อายุได้อ่ะทรงดีอ้อมีรอยสักอ่ะชอบผู้ชายชอบรอยสัก
เออ เออ
อืม
เยอรมัน
อ๋อเยอรมัน
อ๋อ
fitness travel tattoo food
Fitness travel tattoo food อ้าว match ไป
อืม
เออ
จัดไป มันไม่ impact เรา
ไม่ impact
อ๋อแค่ดูไม่ impact เฉยๆโอเค
webcam model
คนเนี้ย
เข้าใจ webcam model ไหม
ที่จะไม่ match เพราะว่าคืออ่ะที่ด้วยความที่เขาบอกว่าเขาเป็น webcam model ใช่ไหมมันก็จะมีความแบบโชว์
อ่า
เรือนร่างเกินไปมันดูอนาจารมากกว่าที่จะดูเซ็กซี่อ่ะ
เออ เออ
อ๋อ
เนี่ยอย่างเงี้ยคือมึงจะโชว์อะไรขนาดนี้อ่ะคือจากที่คือผู้ชายอาจจะคิดว่าแบบผู้หญิงแบบชอบความแบบเซ็กซี่เป็นสายฟิตเนสหรือเปล่า
เออ อ่า
แต่ในความรู้สึกของผู้หญิงคือแบบ มันเกินไปมันเยอะมันเยอะมันเยอะไป
ผู้ชายโชว์กล้ามดูไม่เท่ใช่ไหม
เขาโชว์วันแพ็คเหรอ
มันเยอะไปมันแบบไม่มีอะไรให้ว้าวแล้วอ่ะ
อ๋อ
มันเห็นหมดแล้วมันแบบ
เออ
คือแบบโปรไฟล์เขาแบบด้วยรูปอย่างเดียวอะเขาดูโอเคนะแต่เรารู้สึกว่าเขา
รูปน่าสนใจแต่ว่าโปรไฟล์ไม่มี
ใช่ใช่ใช่แต่โปรไฟล์เขาดูประมาณว่าแบบคือเขาจะเอารูปใครมาก็ได้เรารู้สึกอย่างนั้นนะจุดนี้นะใช่
เออเขาไม่ใส่โปรไฟล์ใช่ไหมยังอยู่ด้วย
รักสัตว์ <chuckles> หุ่นไม่ผ่าน <laughs>
เออ หุ่นไม่ผ่านโอเค วันนี้เป็นไง
เขาดู ไปทางไม่ใช่ผู้ชาย100% นะพี่
พาสเทลเป็นผู้ชายพาสเทล
เขาดูฟรุ้งฟริ้งอ่ะ
เป็นผู้ชายพาสเทล
แล้วเขาก็เด็กกว่าเราแต่เขาก็ดูแบบ เออเขาฟรุ้งฟริ้งไปนิดนะเนี่ย
อ่ะ
หลุดไปนิดนึงอ่ะ
ทำไมหลุดไปเพราะว่า
ดูรูปโปรไฟล์เขามันไม่น่าคุยด้วยเท่าไหร่
อันนี้คือเขาอาจจะไม่ได้มาหาแฟนเขาบอกว่าที่ปรึกษาด้านไอทีประกอบการด้านระบบไอทียินดีให้คำปรึกษานะครับ
เออ
เออเขาอาจจะ
เขา
เขา
มาหา
อารมณ์มา
อาจไม่ได้มา
ปลาด้วย
หา
หาแฟนเขาอาจจะมาหาปลาทาน
ใช่เขา <laughs> ก็เรามาหาลูกค้าจังเลยอะพี่เขาก็ดูเป็นผู้ชายขี้เล่นดีนะ
อ่ะ พี่เกือบจะปัดทิ้งแล้วนะเพราะรูปโปรไฟล์รูปแรกเขาดูทำหน้าตลกใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อืม
ใช่คือ บางคนอาจจะชอบผู้ชายตลกไงแต่เราชอบผู้ชายออกจริงจังนิดนึงอะไร
อืม
อืมเขาดูเนิร์ดไปอะ
เนิร์ดไปใช่ไหม
ใช่ไม่เหมาะกับเราเราว่าเขาอยู่กับเราไม่ได้
โอเคปัดทิ้งไป
คนนี้เขาดูขายตรง
ดูขายตรง
<laughs> ไม่รู้นะคิด
ดูแต่งตัวเนี้ยบเกินไปแบบใส่สูทใส่อะไร
นะ
I talk is good starter
คิดว่า คือแบบโปรไฟล์เขาการแบบ
มาทำงานกับเราสิครับ
acting ของเขามันขายตรงไปอ่ะพี่
เออ เออ
มันดูแบบฉันคือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเข้ามาคุยกับฉันสิอะไรอย่างเงี้ย
เออเนาะทำไมแบบว่าผู้ชายภูมิฐานต้องใส่สูทแล้วทำท่ามือปลดกระดุมที่แขนเสื้อ
เอออะไรอย่างนั้นน่ะมันดูแบบมันเหมือนพวก life coach ซึ่งเราแบบเฮ้ยเรากลัวอะเออแบบเราไม่เสี่ยงดีกว่าอะไรอย่างงี้เฮ้ยคนนี้ผ่านเลยได้ไหมไม่ดูต่อ
เออเรากลัวไลฟ์โค้ช โอเค ทำไมอ่านเดี๋ยว
<laughs> เรากลัว
เขาก็มึงตาใส่เฮ้ยปัดขวาสิ
คืออารมณ์มันให้ความรู้สึกว่าจริงดิเอารูปนี้จริงดิ
อืม
นึกออกปะคือแบบเรามองว่ามันเป็น
เออ
first impression นะคือเราแบบอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยพี่
ตกใจปัดมาเจออุ้ย
เออแบบอหย่างวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
สะดุ้ง โอเคครับ
ก็เมื่อกี้ก็เห็นไหมน้องๆเรา
รู้เทคนิคไปแล้ว
เออ
ได้รู้แล้วว่าผู้หญิงเขาเลือกยังไงเลือกคนที่แบบว่านัดเดทออนไลน์กันยังไง
เออ ครับ
ก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้
อืม
เอาไปแบบว่าประยุกต์ใช้กับให้เหมาะกับตัวเองให้เข้ากับตัวเอง
อันนี้เป็นแค่กลุ่มตัวอย่างนะ
เป็นกลุ่มตัวอย่าง
เอาเป็นแบบ case study แล้วกันแล้วไปพัฒนาของคุณเอง
หรือว่ามีคอมเมนต์อะไร
เออ
ที่แบบว่าเฮ้ยเราพูดแล้วเราพลาดจุดนี้ไปว่ะหรือว่าเฮ้ยอยากพูดถึงไอ้ผู้หญิงสามคนนี้
เออ <laughs>
ก็คอมเมนต์ไว้
คอมเมนต์ไว้ได้ นะฮะก็
เดี๋ยวทุกคนกลับมาอ่าน
เออ
แล้วก็จะคอมเมนต์วินกับ
เออ
ก็อย่าลืมติดตามนะครับเทคนิคดีๆนะครับคลิปดีๆ
ครับ
ที่สอนเทคนิคการเป็นผู้ชายนะครับไม่ว่าจะ
อ่า
แต่งหน้าทำผมผู้ชาย
โอ้เยอะแยะ
รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆนะครับของ The Macho นะครับ
ครับผมและไงก็ฝากติดตามช่องทางครับของ The Macho ด้วยไม่ว่าจะเป็น Facebook The Macho นะครับแล้วก็เว็บไซต์ themacho.co นะครับรวมไปถึงช่อง YouTube The Macho ด้วย
แล้วก็ Instagram ด้วยกดไลค์ให้หมดกดติดตามให้หมด
โอ้ Instagram ก็มี กดมาเลยนะฮะ
จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจาก The Macho ครับ
ใช่ครับวันนี้เราสองคนต้องขอขอบคุณมากนะฮะถ้าเกิดก็ถูกใจก็ฝากแชร์ฝากไลค์อะไรกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม